วันที่ 23 เมษายน เขตเลือกตั้งที่ 4 อุบลราชธานีดุเดือด เมื่อคนในตระกูลวาจาดี ซึ่งเป็นทั้งอดีตสจ.และสส.ลงสนามห้ามหันกันเองทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา ยังตามติดมาด้วยลูกสาวของนายสุพล ฟองงาม แกนนำระดับอีสานล่างของพรรคภูมิใจไทย โดยเมื่อวันที่ 22 เมษายน นายประภัสร์ โพธสุทน เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา เดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี และพานางสาวใจยาวาจาดี ผู้สมัครของพรรคเขตเลือกตั้งที่ 4 เดินลุยหาเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาล 1 อำเภอวารินชำราบ ซึ่งเป็นอำเภอที่สำคัญของเขตนี้ โดยนายประภัสร์ได้เดินทักทายขอคะแนนกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้า ก่อนที่ไปร่วมกับนายวราวุธ ศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อปราศัยหาเสียงกับประชาชนที่สนับสนุนนโยบายของพรรคกว่า 3,000 คน โดยนายประภัสร์ โพธสุทนได้ขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนแรกว่า พรรคชาติไทยพัฒนา มีผู้แทนราษฎรเป็นคนอุบลราชธานีหลายสมัย พรรคจึงไม่ใช่พรรคใหม่ของอุบลราชธานี ครั้งนี้พรรคส่งนางสาวใจยาวาจาดี ลงสมัครแข่งขันในเขต 4 อำเภอวารินชำราบ และอำเภอสำโรง เพราะมีใจพัฒนาไม่เคยทิ้งประชาชน พร้อมเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน ดังนั้นผู้แทนที่พรรคเสนอตัวให้ลงเลือกตั้ง ขอให้จำเบอร์ให้ดี การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเลือกคนเพื่อใช้งาน ไม่ใช่4 ปีไม่เคยเห็นหน้าว่าอยู่ที่ไหน เมื่อมีเลือกตั้งก็ออกมาเสนอตัวเหมือนผู้แทนบางคน ด้านนายวราวุธศิลปะอาชาได้กล่าวว่า สมัยพ่อบรรหารศิลปะอาชายังอยู่ ตนเคยเดินทางมาอุบลราชธานีกับพ่อ เพราะพรรคมีผู้แทนในจังหวัดอุบลราชธานีหลายสมัย แต่อาจจะว่างเว้นไปบ้าง ครั้งนี้พรรคชาติไทยพัฒนาจะกลับมามีผู้แทนชาวอุบลราชธานีอีกครั้ง อีก 20 กว่าวันจะถึงเลือกตั้งแล้ว หลายพรรคเสนอนโยบายแจกเงิน ซึ่งทุกคนอยากได้ แต่คงไม่อยากให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาใช้หนี้แทน แต่นโยบายที่ดีคือ นโยบายที่แก้ปัญหาให้เราในวันนี้ และแก้ปัญหาให้อนาคต ไม่ใช่แก้ปัญหาในวันนี้ และสร้างภาระหนี้สินให้กับอนาคต ดังนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาจึงเสนอนโยบายการมอบพันธุ์ข้าวให้ปลูกฟรี ทำแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ค่าไฟฟ้าการเกษตรหน่วยละ 2 บาท สุขภาพดีมีเงินคืนคนละ 3,000 บาท นโยบายเรื่องว้าวไทยแลนด์ของชาติไทยพัฒนาสร้างมาจากความมั่งคั่ง ความมั่นคงของทรัพยากรในประเทศ เป็นโอกาสความหวังของพี่น้องคนไทย และการเดินไปข้างหน้าต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทุกคนต้องเดินไปด้วยกัน วันนี้พรรคชาติไทยพัฒนาจึงมาขอคะแนนให้นางสาวใจยา และพรรคชาติไทยพัฒนา ให้โอกาสทั้งคนทั้งพรรคเข้ามาทำงาน และเราสัญญาว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาให้ประชาชน สร้างสังคม สร้างประเทศชาติให้ยั่งยืน สำหรับนางสาวใจยาวาจาดี ผู้สมัครของชาติไทยพัฒนาเขต 4 เป็นอดีตสจ.ของอำเภอวารินชำราบ และยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางสาวกิตธัญญาวาจาดี ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยที่เพิ่งหมดวาระ และครั้งนี้นางสาวกิตธัญญาก็ลงสมัครแข่งขันในเขตเดียวกัน จึงเป็นการต่อสู้ระหว่างคนในตระกูลวาจาดี และยังมีนางสาวโยธาการฟองงาม ลูกสาวของนายสุพลฟองงาม คีย์แมนระดับอีสานใต้ของพรรคภูมิใจไทย และเป็นอดีตสสของเขตนี้ลงแข่งขันด้วยทำให้การต่อสู้ในพื้นที่เขต 4 ดุเดือดเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นผู้สมัครตัวจริงถึง 3 คน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย